ขอทักทายคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งในรายการฝอยทอง by Aurora วันนี้วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบกับผมชวนัย อคพัฒนกุล ผู้แนะนำการลงทุนจากทางบริษัท Aurora Trading ในวันนี้ก็เป็น episode ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ของเราแล้วนะครับ และเช่นเคยครับ เรื่องแรกที่เราจะมาฝอยกันก็คือการเคลื่อนไหวของราคาทองคำแท่งหรือ Gold Spot นะครับที่เมื่อคืนนี้ราคาปรับฐานลงไปลึกถึงบริเวณ หนึ่งเจ็ดเก้าห้า นะครับ แต่ก็มีการดีกลับมาเหนือ หนึ่งพันแปดร้อย ได้ในเวลาไม่ถึงชั่วโมงนะครับ โดยเช้านี้ราคาก็ยังขึ้นต่อเนื่องนะ มากระพริบอยู่แถวๆ หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด แล้ว ก็ถือว่าเป็นการดีดตัวที่แรงและเร็วเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นไฮเดิมครับ บริเวณ หนึ่งแปดสามศูนย์ ว่าจะขึ้นไปทดสอบได้หรือเปล่า สำหรับในวันนี้มีประเด็นข่าวที่ค่อนข้างเป็นบวกกับทองคำนะครับนั่นก็คือการระบาดของไวรัสโควิดสายพันธุ์ใหม่นะครับ นั่นก็คือเดลต้านั่นเองที่ได้ข่าวกันว่าติดง่ายมากเร็วมากเลยนะครับ ก็ทำให้ยอดผู้ติดเชื้อทั่วโลกเนี่ยพุ่งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งก็กดดันให้นักลงทุนเนี่ยเขาขายสินทรัพย์เสี่ยงต่างๆนะครับ โดยเฉพาะตลาดหุ้นเมื่อวานนี่โอ้โหทั่วโลกลงหนักเลย แม้กระทั่งบิตคอยน์นะครับก็ยังถูกเทขายลงมาด้วย ดังนั้นมันก็เหลืออยู่ไม่กี่อย่างแล้วครับ อย่างพันธบัตรสหรัฐตอนนี้ก็ไม่น่าจะใช่นะครับ เพราะยังคงลงต่อเนื่องอีกเช่นเคยนะครับ ค่าเงินดอลลาร์เองก็ยังคงนิ่งๆ ดังนั้นก็เหลือแต่ทองคำแล้วล่ะครับที่เงินจะไหลเข้ามา ออโรราเราเช้านี้นะครับ เราให้แนวรับไว้ที่ หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์ ถึง หนึ่งเจ็ดเก้าหก แนวต้านที่ หนึ่งแปดสองศูนย์ ถึง หนึ่งแปดสามศูนย์ Stop Loss เมื่อหลุด หนึ่งเจ็ดเก้าห้า ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวของฝอยทองที่อยากจะฝากให้กับท่านผู้ฟังที่มีความสนใจในตลาดทองคำได้มาติดตามกันนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบโมงเช้า สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วมาพบกันได้ใหม่ใน episode หน้า รับรองว่าเต็มไปด้วยสาระเรื่องทองที่ฟังง่ายราวกับขนมได้ในรายการฝอยทอง by Aurora สวัสดีครับ